เขาแบบระบบทีมเขาเหนียวมาก เราก็ต้องเอ่อเหนียวสู้กับเขาค่ะ แล้วก็ไม่ไม่ท้อที่จะเล่นกับเขาค่ะ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นค่ะทุกคน เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ หรือว่าวันเสาร์หลังจากที่ไทยได้เข้าร่วมการฟังแถลงข่าวของ AVC นะคะ ในการแถลงข่าวครั้งนี้จะมีทั้งกัปตัน และโค้ชของแต่ละประเทศรวม เก้า ประเทศ ได้แก่ฟิลิปปินส์ จีน เกาหลี เวียดนาม อิหร่าน ญี่ปุ่น ไทย ไต้หวัน และออสเตรเลียนะคะ ใครอยากชมภาพบรรยากาศก็ชมได้คลิปที่แล้วนะคะ คือช่วงบ่ายก็คือไทยจะเข้าประชุมร่วมกันทั้งหมด และก็มีข้อตกลงใหม่ของรายการ AVC ออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ ไวแอดจะมาเล่าให้ฟังอีกที แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าโปรแกรมการฝึกซ้อมของไทยที่จะลงสนามนะคะ จะซ้อมช่วงเย็นหลังจากที่ประชุมฟังแถลงข่าวของ AVC เสร็จ คือในวันที่ ยี่สิบ หรือว่าเมื่อวานนี่เองหลังจากที่วันนี้ที่แอดลงคลิปนะคะ ไทยจะซ้อมช่วงเย็นและแข่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ คือวันอาทิตย์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ที่สนามเจ้าภาพของแต่ละสนามเนี่ยที่รับตัวเป็นเจ้าภาพจะจัดการให้อยู่แล้วว่าคิวของแต่ละประเทศจะได้ซ้อมเวลาไหน ไทยก็ได้โปรแกรมซ้อมแล้วค่ะ คือช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ แต่เมื่อถึงโปรแกรมซ้อมนะคะ ไทยกลับไม่ได้ซ้อมค่ะเมื่อวานเกิดประเด็นเยอะมากมายเลย เพราะว่าไทยยังไม่ได้ลงสนามจริงเลย และวันรุ่งขึ้นคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะต้องแข่งแล้ว เจ้าภาพให้เหตุผลว่าจัดตารางแต่ละทีมผิดพลาดค่ะ โอ้ my god เกิดแบบนี้ได้ยังไงคะทุกคน วันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหานะคะ มีทีมที่ได้ลงซ้อมสนามคือทีมชาติญี่ปุ่นได้ซ้อม ทีมชาติอิหร่านนะคะก็ได้ซ้อม ทีมชาติเกาหลีก็ได้ซ้อมค่ะ รวมถึงทีมชาติสุดท้ายที่ได้ซ้อมในสนามฟิลสปอร์ตอารีนาเป็นทีมสุดท้ายคือทีมชาติเวียดนามค่ะทุกคน ส่วนทีมชาติไทยทางเจ้าภาพกล่าวว่าให้โปรแกรมซ้อมคือเช้าของวันที่จะแข่งก็คือเช้าวันนี้ที่แอดจะลงคลิปเนี่ยแหละค่ะ คลิปที่ทุกคนได้รับชมอยู่คือคลิปที่ทีมชาติไทยทัพนักตบลูกยางสาวไทยเข้าฝึกซ้อมที่สนามจริงเมื่อเช้าเองนะคะ คือเมื่อเช้าเช้าตรู่เลยประมาณ เจ็ดแปด โมง และโปรแกรมการแข่งก็จะเริ่มช่วงบ่ายทันที ซึ่งถือว่าโอ้หนักอยู่นะคะทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เป็นไปตามแผนที่โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลและนักกีฬาตั้งไว้ เพราะโดยปกติแล้วจะต้องลงสนามซ้อมสนามก่อนวันแข่งจริง แต่เพราะเจ้าภาพจัดตารางผิด เลยให้ไทยมาซ้อมเช้าวันแข่งและแข่งต่อเลยทันทีค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปของโค้ชด่วนดนัยนะคะ ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในการฝึกซ้อมของเช้านี้ มันคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าที่จริงเช้าของวันแข่งโค้ชอ่ะมักจะให้นักกีฬาพักผ่อนคลายหรือว่าซ้อมเบาๆเวทเบาๆนะคะ เพราะว่าซ้อมมาหนักแล้วก่อนวันแข่งปกติจะเป็นแบบนี้ อย่างวันที่ ยี่สิบ ก่อนวันแข่งนะคะ นักกีฬาก็ได้ตื่นมาเล่นโยคะนะคะ ทุกคนทั้งเวทและ cardio หนักมาก และอย่างที่บอกโปรแกรมการซ้อมที่ลงสนามคือ วันที่ ยี่สิบ คือต้องซ้อมเต็ม steam ทั้งวันสุดๆเลย และวันแข่งก็จะผ่อนคลาย เพื่อให้เวลาลงแข่งจะได้รวบรวมแรงออกมาเต็มที่ แต่ครั้งนี้อาจทำให้ไทยล้านะคะ เหนื่อยไปบ้าง โค้ชด่วนเองก็ได้กล่าวว่าที่จริงเช้าวันซ้อมกะจะซ้อมเบาๆ และไปลุยต่อตอนเย็น แต่พอมาเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ซ้อมอ่ะ เมื่อเช้าวันนี้ก็ต้องมาทั้งปรับระบบไฟในสนามด้วย และก็ซ้อมหนักอย่างจริงจังด้วยค่ะ ไปฟังโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลพูดให้สัมภาษณ์ค่ะ เมื่อเช้าวันซ้อมก่อนที่จะแข่งจริงช่วงบ่ายค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับญี่ปุ่นเป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความเหนียวแน่นเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้มากกว่าเขาในเรื่องของการเล่นมีความอดทนที่จะเล่นกับบอลที่มีความเหนียวแน่นนะครับผมว่าน่าจะเป็นเกมที่ดีสำหรับเราในวันนี้ครับ ก็เราก็ต้องมาปรับแสงนะครับในเรื่องของแสงไฟเองเรื่องของสภาพสนามเองให้นักกีฬาได้เกิดความเคยชินเพราะว่า วันนี้จริงๆเนี่ยเราก็จริงๆว่าจะซ้อมเบาๆนะครับเพื่อจะเล่นตอนเย็นแต่ว่าปัญหาก็คือในเรื่องของการที่เราเมื่อวานไม่ได้ลงนะครับซ้อมแล้วก็ปรับสนามเนี่ยเราก็ต้องมาใช้โอกาสตอนเช้าเนี่ย เพื่อทำให้นักกีฬาได้ปรับตัวได้เร็วขึ้นครับผมก็ต้องดูความสมบูรณ์นะครับต้องดูสภาพตอนเย็นอีกทีว่าใครที่สมบูรณ์แล้วก็ในเรื่องของการใช้เนี่ยเราก็พยายามใช้งาน ให้ทุกคนให้เต็มที่ในเรื่องของเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬา และก็พัฒนาขีดความสามารถให้ทีมเราดีขึ้นครับ
นี่แหละค่ะโค้ชด่วนได้กล่าวนะคะ เมื่อเช้านี้เลย โค้ชด่วนก็ได้กล่าวว่าเราต้องพยายามให้มากกว่าเขานะคะ คือมากกว่าญี่ปุ่นที่นัดแรกเราจะต้องเจออดทนที่จะเล่นกับญี่ปุ่น กับบอลที่มีความเหนียวแน่นแบบนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าญี่ปุ่นคือยืนหนึ่งเรื่องความแน่นเหนียวมากของการรับบอลเลย และโค้ชก็ได้กล่าวว่าเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาลุยเรื่องปรับแสงเมื่อเช้าแล้วก็ซ้อมหนักเพราะที่จริงจะซ้อมเบาๆเช้านี้นะคะ ก่อนที่จะแข่งช่วงบ่ายส่วนน้องบีมพิมพิชยากกรำของเราค่ะ บีหลังตัวเต็งของทีมชาติไทยกล่าวแบบนี้ค่ะ ถ้าเจอญี่ปุ่น
สำหรับญี่ปุ่นก็คือเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแบบระบบทีมเขาเหนียวมากเราก็ต้องเอ่อเหนียวสู้กับเขาค่ะแล้วก็ไม่ไม่ท้อที่จะเล่นกับเขาค่ะ
นี่แหละค่ะนักกีฬาพูดว่าเขาเหนียวเราก็ต้องเหนียวสู้กับเขาไม่ท้อ ดังนั้นนะคะ กองเชียร์ก็ไม่ท้อค่ะเหนียวไปพร้อมกับนักกีฬาแอดคอยย้ำตารางการแข่งขันค่ะ วันนี้วันที่แอดลงคลิปนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยพบญี่ปุ่นนัดแรก ถ่ายทอดสดทางทีวีค่ะทุกคนกดช่องวัน สามสิบเอ็ด ถ่ายทอดตั้งแต่เวลาบ่าย สองสี่สิบห้า ถ้าใครไม่สะดวกดูผ่าน YouTube ทางช่อง YouTube พี พี ที วี สามสิบหก เริ่มตั้งแต่เวลาบ่าย สามโมงตรงนะคะ เรามาร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งกับคู่ปรับคู่แค้นญี่ปุ่นด้วยค่ะทุกคน ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึก AVC ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ